สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปดื่มด่ำบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำลำช่อระกานะคะ หรือคนท้องที่เขาจะเรียกว่าอ่างเก็บน้ำช่อระกานะคะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าอ่างเก็บน้ำนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศทุ่งนาร่มเย็นสดชื่นมากเลยค่ะ อ่า ที่นี่ก็จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของชาวชัยภูมินะคะ ก็จะมีคนมา อ่าชื่นชมบรรยากาศหลังจากที่ กักตัวจากสถานการณ์โควิดนะคะ ก็อยากออกมาสูดบรรยากาศเนาะ หาที่นั่งเล่นนั่งกินข้าวนะคะ อ่า บรรยากาศก็จะร่มเย็นสดชื่นนะคะ ก็จะมีวัยรุ่นนะคะมาถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย วันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกับ เตาย่างของ Option โฟร์ Wheel Drive นะคะ อ่า ได้มาจากเพจ Option โฟร์ Wheel Drive นั่นเอง อ่า ก็ทำการห่อมาให้เราอย่างแน่นหนานะคะ อ่า ชั้นที่หนึ่งผ่านไป ชั้นที่สอง ชั้นที่สองยังไม่หมดค่ะ มีชั้นที่สาม เรามาดูอุปกรณ์ข้างในกันนะคะ มีทั้งหมด แปด ชิ้น จะประกอบมาแล้วเป็นรูปแบบไหนนะคะ อ่า เตาย่างของ Option นะคะ ก็จะสามารถ พกพาไปแคมปิ้งได้สะดวกนะคะ สามารถถอดและประกอบได้อย่างง่ายดาย อ่า เดี๋ยวจะ ประกอบให้ดูกันเลยค่ะ นี่ แป๊บเดียวเสร็จไม่ถึงห้านาที เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการ ทดสอบจุดไฟกันเลยค่ะ รูปร่างนะคะของเตาย่างอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมในลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ปากบนจะกว้างแล้วก็จะแคบลงมา มีช่องรับลมแล้วก็ระบายได้อย่างดีนะคะ
แล้วครับต้มไปแล้ว
ต้มแล้วครับต้มแล้ว
ขิวอ่อนๆขมๆครับ
พริกผง
น้ำไปลายไว้สด
เออ
ผัดพริกผงครับนี่ครับ วิธีเจียวเขารับสูตรเขา
แป้งนัวอยู่สิโอ้ยแป้งนัว
ใส่ลงไป บนแล้วบอกเพื่อนพี่ก่อน
ไปเลยน้อยเดียว
โอ้ ไม่ไม่บ่หรอ
หรือใส่รถ
เฮ้ยเตี๋ย
รถจงไว้ยัง แป้งนัวบัดนี้ตากูใส่ละ
เออ
ปล่อยเยอะๆเลยอ่ะ
โอ้
โอ้
กูมามีบ่มึงบ่เนี่ย
บัดนี้ก็ตามด้วยข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วให้มันอวดตัวอวดตัว
มักคนหลายก็ใส่หลายบ่มักคนหลายใส่หน่อยๆแต่ของแต่ว่า
เออ
ทุกคนนี้ใครอยากให้แซ่บนะครับ ใส่เมียขวา
เออ
อืมใส่ลงไป เอาหลายไปอิ่ม
เอา เอาเลยแต่มึงมากเลย
อ๋อโอเค
มันก็ย่างทั่วไปนั่นล่ะ
พี่ ตรงนี้มันตรงนี้ตรงนี้มันคือมีหูซะเนี่ย
อ๋อมันเป็นดีไซน์ของเพื่อนนะครับ
พี่แล้วแล้วตรงนี้คือบ่บ่บ่มีหู
เพื่อนอาจจะดีไซน์ว่าแบบ
ดาด
กระติกสเต็กไงแบบแบบคล้ายๆกับแพนแพนเซียครับนี่
ดาดาดดาดอ๋อดาด อื มบ่รู้จัก
เอาเมื่อกี้คือไม่พูดแบบนี้
โอเค
มันนึกว่าได้
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาเบิ้งล้อเบิ้งตอนเสือลองลองร้องไห้ของเราสุกกันนะครับ
ก็อีสุกง่ายป่ะไฟมันก็อ่อนนะป่ะ
เดี๋ยวเราจะเพิ่มทานเรื่อยๆไปเอาไปกิน
ใส่อยู่เหรอ
เนี่ยซอสจุด
ไปไป
เตรียมเก้าอี้
พอดีแบตกล้องหมดก่อน เดี๋ยวจะสรุปโดยรวมให้ฟังเลยนะคะ เตาย่าง Option คือใช้งานดีมากค่ะ หากใครสนใจสามารถติดต่อไปที่เพจของเขาได้เลย เดี๋ยวไซจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ด้านล่าง ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ